เรียบร้อยครับผมครีมครับดึงมาได้เลย ยึดตู้เสร็จเรียบร้อยนะครับตำแหน่งนี้นะครับผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ สายสีน้ำเงินนี่คือมันจะเข้าแยกระหว่างบาร์ neutral 1และ2นะครับซึ่งก็จะมี3เส้นจำคู่นะรูหนึ่ง2เส้นก็ได้นะครับป้องกันสายมันแตกออกจากกันสายลายนะครับจำเข้าด้านขวาของเมนเบรกเกอร์นี่ตำแหน่งลาย L นะครับสาย neutral จากมิเตอร์ไฟฟ้าจะต้องมาเข้าที่ bar ground ก่อนนะครับก็คือตำแหน่งนี้ด้านล่าง สวัสดีครับพบกับผมสองสิงห์ Modify วันนี้ผมจะมาติดตั้งตู้คอนซูเมอร์ภายในบ้านหลังนี้นะครับซึ่งระบบไฟภายในบ้านสมบูรณ์แล้วก็เหลือขั้นตอนสุดท้ายก็คือติดตั้งตู้คอนซูเมอร์นี่นะครับตู้คอนซูเมอร์ที่จะติดตั้งก็เป็นของยี่ห้อ Btichino นะครับขนาด 12 ช่องซึ่งเป็นรุ่นที่แยก main นะครับเป็นกันดูดแล้วก็เป็นเมนเบรกเกอร์ธรรมดาด้วยแล้วก็สำหรับขั้นตอนในการต่อจั๊มสายภายในตรงนี้ผมได้ทำคลิปไว้ก่อนหน้านู้นแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาติดตั้งนะครับติดตั้งในพื้นที่จริงเลยนี่ก็สายไฟตรงนี้นะครับที่เราเดินมารวมไว้ตรงจุดนี้เตรียมเข้าตู้คอนซูเมอร์นั่นเองอันดับแรกนะครับ ตู้คอนซูเมอร์เนี่ยเราจะต้องเจาะช่องเนี่ยนะครับเจาะช่องให้เท่ากับขนาดของรางเดี๋ยววัดระยะแล้วก็ทำการเจาะรูนั่นเองนะครับสำหรับเลาะสอดสายเข้าไปด้านในตู้คอนซูเมอร์ครับผมก็ตรงนี้เราวัดระยะนะครับว่าขอบรางตรงนี้นะห่างจากเสาเนี่ยกี่เซนติเมตรนะครับอันนี้ประมาณ 3.5 เซน ซึ่งเราก็เผื่อระยะนะครับถ้าเราเจาะรูไม่ตรงหรือว่าไม่ได้วัดตรงนี้มันอาจจะทำให้นะครับตำแหน่งของรางกับรูที่เราเจาะ นะครับมันไม่เท่ากันนะครับโอเคนะก็ เนี่ยเมื่อกี้วัดประมาณ 3.5 เซนครับผมเดี๋ยวเราไปวัดเจาะเลย อันนี้เป็นรางนะครับที่เหลือจากการติดตั้งนะเราก็เอามาทาบนะครับเพื่อให้ได้ขนาดตรงตามที่เราต้องการได้เลยนะ โอเคนะก็ตำแหน่งนี้คือที่เราจะเจาะคือมุมด้านซ้ายนะครับ ก็คือ มุมด้านซ้ายนะครับที่เราวัดไป นี่ ก็คือห่างจากเสานะครับประมาณ 3.5 เซนแต่ว่าเราก็ ไม่เกิน 3.5 เซนนะครับเผื่อมาประมาณนี้ก็ได้ ผมก็เอาราง ตัวนี้นะครับกล่องรางตัวนี้แหละทาบแบบนี้เลย นี่ ขอบตรงนี้คือไม่เกิน 3.5 เซนนะครับใกล้กว่าได้ไม่เป็นไร นี่นะครับ นี่เอารางมาทาบแบบนี้เลยนะแล้วก็มาร์กนะครับ นี่ เนี่ยครับ เมื่อเรา mark ตรงนี้แล้วนะครับ ก็ ทำการเจาะนะครับ เจาะนี่คือ เครื่องมือที่ใช้ในการเจาะนะ ผมจะใช้ตัว multi-tool นะครับนี่ ผมจะใช้ multi-tool รุ่นDCS 353นะครับนี่นะในการเจาะช่องตรงนี้นะมันจะง่ายนะครับผมเอาเลยนะเริ่มเลย เรียบร้อยครับผมนี่ก็ใช้ครีมนะครับดึงออกมาได้เลย โอเคประมาณนี้ครับ ก็สอดสายขึ้นไปเลยนะครับ ประมาณนี้ เล็งให้มัน ได้ฉาก ประมาณนี้ครับ โอเค สายตรงนี้ก็คาไว้ตรงนี้เลยก็ได้นะครับ ไม่ต้องออก นี่ ทีนี้ก็ใช้สว่านเจาะเลยครับเจาะรูตามที่เรามาร์กไว้นะครับผม ใช้ดอกสว่าน 6.5 มิลครับ ฮุกพลาสติกนี่ใช้เบอร์ 7ครับ โอเคครับทีนี้ก็ ทำการยึดตู้ได้เลย นี่สอดขึ้นมาเลยนะ ยิงสกรู ครับผมก็นี่นะ นี่ก็ยึดตู้เสร็จเรียบร้อยนะครับต่อไปก็จั๊มสายเลยครับผมขั้นตอนต่อไปเราก็ จัดสายไฟนะครับนี่ จัดเก็บสายไฟตามความเหมาะสมตามหน้างานนะซึ่งตรงนี้ผมจะ ลอดผ่าน ตรงนี้นะด้านล่างตรงนี้เลยนะครับสายลายนี่สายสีน้ำตาลนะส่วนสายสีน้ำเงินเอาผ่านด้านบน นะครับสายตรงนี้เราต้องมาร์กไว้ด้วยนะครับเพื่อ เวลาเราจั๊มสายมันจะได้ไม่งงนะครับ เดี๋ยวเราจัดแต่งอีกทีนึงนะเอาสอดใต้มาทีละเส้นก่อน ก็ขึ้นอยู่กับเทคนิคของแต่ละคนนะครับคืออันนี้เป็นเพียง แนวทางนะครับผม ขึ้นอยู่กับความถนัด และเทคนิคของช่างแต่ละคนด้วยว่าจะทำยังไง ใครที่ทำบ่อยๆมีประสบการณ์เยอะเขาก็จะชำนาญ นะครับ ในการไวริ่งมันก็ รวดเร็วง่ายนั่นเองนะครับ ทุกอย่างคือขึ้นอยู่กับการฝึกฝน ในการทำนะครับยิ่งทำบ่อยคือยิ่งมีประสบการณ์เยอะ ไม่เกี่ยวกับว่าใครเก่งหรือไม่เก่งนะครับเก่งแต่ถ้าไม่ได้ทำมันก็ไม่มีทักษะ คนเก่งก็ยังสู้คนที่ทำงานทุกวันไม่ได้นะครับเพราะว่าบ้านแต่ละหลังนั้นมันปัญหาหรือ จุดติดตั้งต่างๆเนี่ยมันต่างกันนั่นเองครับผมนี่ เห็นนะสีน้ำตาลสอดเข้ามาตรงนี้สายสีน้ำเงินสอดเข้ามาด้านบนครับผม จัดแต่งสายสีน้ำตาลนะครับก็คือสายลายไว้ประมาณนี้คร่าวๆประมาณนี้ก่อนนะเดี๋ยวก็จะเริ่มทำการจั๊มเลยนะครับเริ่มจากเบรกเกอร์ตัวแรกนะครับก็คือว่า นี่นะครับเป็นสายเบอร์6นะ THW เบอร์6ผม mark ไว้คือ SP SP2 แล้วก็ตรงนี้ SP1 SP SP2 แล้วก็ SP3 ไอ้ตัวนี้คือ สำหรับต่อไปยังตู้คอนซูเมอร์ย่อยหรือไม่ก็เวลามีจุดเพิ่มเติม ที่อยู่นอกบ้านนะครับซึ่งเดินสายเบอร์6ไว้โอเคนะครับก็ตัดเลยครับจั๊ม ผ่านเบรกเกอร์เมนเบรกเกอร์50 แอมป์นะครับไม่ได้ผ่านเบรกเกอร์กันดูดนะก็จะมีอยู่3ตัวครับนี่ SP3 SP2 ตรงนี้ครับวัดสายไฟให้พอดีทีนี้ก็ปอกสายเลยครับเป็นสาย THW ตัวดำทองแดงเบอร์6ครับ เวลาที่มีการ ต่อเติมเพิ่มเติมเนี่ยเราสามารถจั๊มด้านนอกได้เลยนะครับนี่นะผมก็อาจจะผ่านเบรกเกอร์ ติดตั้งเบรกเกอร์หรือไม่ก็ตู้คอนซูเมอร์ย่อย อีกหนึ่ง ตัวนะครับด้านนอกประมาณโรงรถนะตัวเนี้ย โอเคนะครับนี่ จั๊มเข้าเลยประมาณนี้ก่อน เดี๋ยวเราค่อยมาจัดแต่งสายเพิ่มเติมอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ SP3 ก็คือตู้คอนซูเมอร์ย่อย จุดที่2นะครับเข้าเบรกเกอร์ขนาด32แอมป์ ออกสายครับ ขันสกรูล็อกให้แน่นเลยครับ โอเค เส้นที่3ตรงนี้นะครับก็ยังอยู่ในเบรกเกอร์ธรรมดาอยู่นะครับเมนเบรกเกอร์50แอมป์อยู่นะผ่าน เบรกเกอร์20แอมป์ควบคุมห้องครัวนะครับนี่ผม mark ไว้ห้องครัว ก็ กะสายให้พอดี นี่ ตรงปลายสายผมพับไว้หน่อยนะครับเพราะว่าจะได้เพิ่มพื้นที่หน้าตัด ในการ บีบอัดของ ขั้วเบรกเกอร์ ตรงนี้ตำแหน่งนี้นะครับผิดพลาดนิดหน่อยนะครับ ต้องอยู่ตำแหน่งนี้นะครับตัวที่2นะ นี่ ก็จัมป์เบรกเกอร์ไป3ตัวแล้วนะครับต่อไปนี่ก็คือเต้ารับไฟฟ้าแล้วก็แสงสว่างนะครับ P1 ก็คือห้องที่1นะครับ จัดสายนิดหน่อยนะครับ ปอกสายแล้วก็ แบบนี้ เพิ่มพื้นที่ในการบีบอัดของเบรกเกอร์ นี่นะ เข้าเบรกเกอร์ อันนี้ผ่าน จะผ่านเบรกเกอร์ลูกย่อย ของเมนเบรกเกอร์กันดูดแล้วครับตัวแรกขนาด16แอมป์ครับผม ขันล็อกเลยครับให้แน่น แล้วก็ตัวต่อไปนะครับก็ P2 ครับนี่ P2 ก็คือเป็นเต้ารับไฟฟ้าและแสงสว่าง ห้องที่2ห้องนอน ปอกสายไฟครับ ยาวหน่อยนึงตรงนี้ก็พับ นี่ดัดสายแล้วก็เข้าเบรกเกอร์ ลูกย่อย 16 แอมป์นะครับตัวที่2ของเบรกเกอร์กันดูดครับผม ประมาณนี้ ล็อกเลย เดี๋ยวเราค่อยมาแต่งสายอีกทีนึงครับ ต่อไปนะครับตัวที่3ก็คือว่า P3 เนี่ยครับ P3 ก็คือเป็น เต้ารับไฟฟ้าแล้วก็แสงสว่างของห้องนอนห้องที่3จัดสาย นี่ แสงสว่างต้อนรับไฟฟ้า1 2 3นะครับแล้วก็ต่อไปนะครับเป็นเครื่องปรับอากาศนะครับผมนี่ Air 1 A1 ก็คือ Air 1 ขึ้นอยู่กับเรา mark ครับให้เราจำได้เท่านั้นเองผ่านเบรกเกอร์ขนาด 16 แอมป์เช่นกันครับ ดัดเข้าใน ต่อไปนะครับก็คือเครื่องปรับอากาศห้องนอนห้องที่2ครับ อันนี้เครื่องปรับอากาศ3นี่ A3 ผม mark ไว้ ออกสาย เดี๋ยวเราค่อยแต่งสายอีกทีนึง ต่อไปนะครับก็สายลายเหลืออีก2เส้นนะสายสีน้ำตาลก็คือว่าอันนี้เป็นสายขนาดเบอร์4ครับผม mark ไว้เป็น นะครับฮีเตอร์ 1 H1 นะครับสายขนาดเบอร์4ต่อผ่านเบรกเกอร์ขนาด 20 แอมป์สำหรับเครื่องทำน้ำอุ่น 3,500 วัตต์หรือ 4,500 วัตต์ก็ได้นะครับเพราะว่าผมใช้สายขนาดเบอร์4เผื่อไว้เลยนะครับ สามารถ support กระแสของเครื่องทำน้ำอุ่นได้ จนถึงเครื่องปรับอากาศขนาด 4,500 วัตต์เลยนะครับขึ้นอยู่กับเราเลือกซื้อมาเลย นะครับสำหรับเครื่องทำน้ำอุ่นนะ นี่ ใช้เบอร์ใหญ่ไว้ก่อน น้ำอุ่น ตัวสุดท้ายครับก็เครื่องทำน้ำอุ่น นะครับห้องนอนห้องที่2ก็คือ H2 นะครับขึ้นอยู่กับการ mark ของเรา ปอกสายเลย บีบพับสาย ครับผมก็สำหรับการต่อจั๊มสายลายนะครับสีน้ำตาลเสร็จเรียบร้อยนะครับต่อเข้าเบรกเกอร์นะนี่นะครับก็มี spare อยู่หนึ่งตัวที่ ว่างอยู่ไม่ได้ใช้งานนะทีนี้ก็เราก็จัดแต่งสายสีน้ำเงินนะครับก็คือสาย neutral นั่นเอง สาย neutral ตำแหน่งนี้ นี่ก็ แยกสายเป็นกรุ๊ปไว้ก่อนนะครับนี่ สายสีน้ำเงินนี่คือมันจะเข้า แยกระหว่าง bar neutral 1และ2นะครับซึ่งก็จะมี3เส้นก็เป็นสาย THW ตัวนำทองแดงเบอร์6นี่นะคู่นี้ที่จะต้องต่อเข้า bar neutral 1แล้วก็สายห้องครัวนะครับทีนี้ก็เราก็จัดแต่งสายสีน้ำเงินนะครับก็คือสาย neutral นั่นเอง ตัด cable tie เดี๋ยวเราสอดใต้สายไฟครับ ประมาณนี้ ทีนี้ก็ค่อยๆสอดสายมานะครับสอดสายเข้าไป ค่อยๆสอดลอดมา ก็ไม่มีอะไรนะครับคือซึ่งตรงนี้คือว่า ต่อตาม วงจรหรือต่อตาม มาตรฐานที่เขากำหนดมา สอดมาครับ สาย neutral ตรงนี้เราแยกไว้นะครับสาย neutral นี่ก็แล้วก็พอมันจะเข้าบาร์ neutral bar ที่1ของ main เบรกเกอร์หลักแล้วก็ห้องครัวนะครับแยกมาก่อนโอเคนี่นะครับก็ เอาสายไว้ด้านล่างเลยครับนี่สาย neutral ประมาณนี้ทีนี้เราก็เริ่มจ้ำเลยนะครับ คู่กัน เรียงไปนะครับอันนี้คือผม mark เป็น SP2 ก็คือคู่กับ ตัวนี้นะครับก็คือ สายเบอร์6นะครับนี่ ออกสายแล้วก็จ้ำเลยนะครับ นะ เดี๋ยวเราค่อยแต่งสายใหม่นะครับ จ้ำเลยครับขันสกรูให้แน่น เส้นที่2ครับสายนิวตัน ออกสาย จัดสายแล้วก็จ้ำเข้าไป แบบนี้ ขันสกรูล็อกให้แน่นครับ นี่ เพราะว่าบาร์กาวรูช่องรูมันใหญ่ ต่อไปนะครับก็ ความจริงสายนิวตันคือจะเรียงไม่เรียงก็ได้แต่ถ้าจะให้ดีคือเรียงตามนี่นะครับ เบรกเกอร์ลูกย่อยที่เราต่อเข้าไปเลยตอนนี้ผมก็หาตัว SP1 ตัว P1 นี่ P1 ครับเห็นไหมอันนี้ P1 ก็ตรงนี้อาจจะ2 4 6มันมี6ตัวนะครับเราดูสายนะ2 4 6 2 4 6 7ตรงนี้ก็ อาจจะจ้ำ2เส้นก็ได้นะครับ จ้ำคู่นะรูหนึ่ง2เส้นก็ได้นะครับป้องกันสายมันแตกออกจากกัน สายนิวตันครับ สำหรับตรงนี้ผมจ้ำ3เส้นเลยนะครับ ของเต้ารับไฟฟ้า ห้องนอนห้องที่1ห้องนอนห้องที่2และ3นะ จ้ำรวมกันเลยนะครับ3เส้น เดี๋ยวเครื่องปรับอากาศเราแยกก็พอดีกันนะครับ นี่ จำเลยครับขันสกรูให้แน่นเลย เส้นต่อไปก็คือ R1 นะครับ A คือนิวตัน R ตัวที่1ก็คือนี่เข้าเลยครับเลยเข้าถัดไปเลยนะครับแบบนี้ ครับผมตอนนี้ก็ จั๊มสาย neutral เรียบร้อยแล้วนะครับประมาณนี้ก็โอเคอยู่นะครับนี่ต่อไปก็เป็นสาย ground ครับสีเขียวนี่เลยนี่เริ่มเลยครับผมครับก็สำหรับสาย ground นี่นะครับ ใช้ cable tie รัดสายเก็บสายมาเลยนะครับด้านบนมาเลย cable tie ไม่ได้ซีเรียสนะครับจะใช้สีอะไรก็ได้แต่ถ้าเลือกได้ก็นี่ เลือกให้ตรงกับสีของสายไฟไปเลยนะครับจะได้สีเดียวกันเรียบร้อยครับ ทีนี้ก็นี่ จัดแต่งสาย มาด้านล่างนะครับ สำหรับสาย ground นะ อันนี้เป็นสาย main สาย ground นะครับ ต่อเข้าช่องแรกตรงนี้นะครับก็กะระยะสายให้มันพอดี ประมาณนี้ ปอกสายเลยครับ จากนั้นก็ ขันสกรูล็อกเลย นี่ประมาณนี้ครับผม นี่ โอเคนะ ใส่กราวเสร็จเรียบร้อย ออกสายครับเริ่มพับหน่อยนึง ก็สำหรับการจั๊มสายกาวเสร็จเรียบร้อยนะครับนี่นะขั้นตอนไปคือจั๊มสายเมนนะครับซึ่งตรงนี้ก็ได้แยกไว้แล้วนะ mark ไว้แล้วนะครับสายสีแดงเนี่ยใช้เทปแดงพันไว้ก็คือสายลายนะครับก็จะเก็บสายลงมาตรงนี้หน่อยนึงครับแล้วก็วกขึ้นไปนะ นี่ วกขึ้นไปด้านบนครับ การเก็บสายก็ ขึ้นอยู่กับ ท่านผู้ชมเลยนะครับตามความเหมาะสมครับผมกะวัดระยะสายให้พอดีนะครับนี่นะผมก็ ตัดเลยเบอร์16ครับผม ประมาณนี้ทีนี้ก็ดัดสายนะครับ ดัดสายไฟเข้าในขั้วเบรกเกอร์เดี๋ยวเราค่อยจัดแต่งสายอีกทีนึงนะครับประมาณนี้ ก็ขันให้แน่นเลยนะครับ นี่สายลายนะครับจั๊มเข้าด้านขวาของเมนเบรกเกอร์นี่ตำแหน่ง line L นะครับ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวจะสายอีกทีนึง ก็ส่วนสาย neutral นะครับ ผม mark ด้วยเทปสีน้ำเงินนะ สาย neutral จากมิเตอร์ไฟฟ้าจะต้องมาเข้าที่ bar ground ก่อนนะครับ ก็คือตำแหน่งนี้ด้านล่าง ก็จัดสายมาตรงนี้นะครับ ก็วัดระยะสายให้พอดีนะครับ ตัดเลยครับผม โอเค แล้วก็ปอกสายไฟนะครับ เตรียมจั๊มเข้ากับ bar ground เลย นี่เป็นสาย neutral ครับ ก็จะประมาณนี้นะ ขันสกรูเลยครับ ดัดสายเข้ากับ bar neutral ได้เลย สาย THW ตัวนำทองแดงนะครับ ตัวนี้คือสายค่อนข้างใหญ่อยู่นะ อาจจะต้องใช้คีมช่วยในการ ดันเข้า แบบนี้ครับผม นี่ก็ขันล็อกให้แน่นเลย เอาให้แน่นแบบนี้ ก็จัดแต่งสาย
ทีนึงนะครับ
ปอกสายเลยครับ
นี่
ก็ สำหรับการจั๊มสายเมนนะครับ สาย line neutral เรียบร้อยนะครับ ประมาณนี้ครับสำหรับการต่อจั๊มสายแล้วก็ติดตั้งตู้คอนซูเมอร์เสร็จเรียบร้อยครับผมนี่ประมาณนี้เลย เดี๋ยวปิดฝาครอบครับนี่ก็ ประกอบปิดฝาครอบได้เลย ตามนี้ ขันสกรูนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับ การติดตั้งตู้คอนซูเมอร์นี่นะครับ สังเกตด้านบนกล่องตรงนี้มันจะมีช่องว่างหน่อยนะครับผมใช้ซิลิโคน หยอดปิดไปแล้วนะครับ เพื่อป้องกันพวกจิ้งจกเข้าไปนะ เรียบร้อยเลยประมาณนี้ครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างสำหรับวิธีการติดตั้งตู้คอนซูเมอร์อันนี้เป็นของยี่ห้อ Btichino ขนาด 12 ช่องเป็นแบบแยกเมนนะครับ ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วท่านผู้ชมท่านใดที่มีข้อสงสัยซักถามสามารถสอบถามเข้ามาใต้คลิปได้เลยยินดีตอบทุกคำถาม วันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชม ใครชื่นชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามสองสิงห์ Modify เพื่อรับชมสาระดีๆในคลิปต่อไป อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยครับ แจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆนั่นเอง วันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีครับ